สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำต้มจับฉ่ายนะคะ แต่ว่าอีฟจะใส่หมูสามชั้นลงไปด้วย ก็คือจะเอาหมูสามชั้นนะคะ ไปทอดแบบนี้นะคะ ทอดให้เหลืองกรอบเลยค่ะ จากนั้นก็จะเอาสามเกลอลงไปผัดกับหมูค่ะ ก็คือจะมีกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะ ถ้าเพื่อนๆหารากผักชีไม่ได้ก็คือใส่ทั้งต้นโขลกลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่ผักเลยค่ะ ผักที่นำมาทำต้มจับฉ่ายนะคะ ก็จะเป็นพวกคะน้ากวางตุ้ง ผักกาดขาว เอ่อ ปวยเล้ง หรือว่าเป็นส่วนใบของพืชตระกูลหัวอย่างเช่นพวกกะหล่ำปม พวกบรอกโคลี อะไรพวกนี้นะคะ ที่เป็นใบๆนะคะ ก็คือเอามาสับแล้วทำต้มจับฉ่ายแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเหมือนการทำผัดผักทั่วไปเลยค่ะ อีฟก็จะปรุงรสนะคะด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ เกลือค่ะ จากนั้นผัดทุกอย่างให้สลบเลยนะคะ พอทุกอย่างได้ที่นะคะ ก็จะเอามาเทใส่หม้อสำหรับตุ๋นแบบนี้เลยค่ะ อีฟก็จะใส่หัวผักกาดขาวไปด้วยนะคะ อันนี้มันจะช่วยเพิ่มรสชาติหวานให้กับต้มจับฉ่ายนะคะ โดยที่เราไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยค่ะ แล้วก็จะมีเห็ดหอมด้วยนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำเลยค่ะ เราก็จะตุ๋นด้วยไฟ อ่อนๆนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ นี่นะคะ เราก็จะตุ๋นต่อสักประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ปิดฝาแล้วก็แง้มไว้นิดนึงแบบนี้นะคะ อันนี้ผ่านไปประมาณ สี่สิบ นาทีแล้วนะคะ ก็คือเปื่อยไวมากค่ะเพื่อนๆ ต้มจับฉ่ายแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆจะทำทาน แนะนำให้ทำล่วงหน้าสักหนึ่งมื้อนะคะ เพราะว่าทำเสร็จแล้ว แล้วก็เอามาอุ่นกินในมื้อต่อไปนะคะ มันจะทำให้รสชาติอร่อยกว่าเดิมนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้เราก็จะตักเสิร์ฟเลยค่ะ อีฟหวังว่าจะ เป็นเมนูที่เพื่อนๆชอบกินเหมือนกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ทิ้งคอมเมนต์ไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ